สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำความหฤโหดมาเสนอให้ท่านได้รับชมสองคู่ด้วยกัน สำหรับคู่แรกนะครับสายใหม่ชอสวนอนันต์กับนักชกชาวฝรั่งเศสโมราซารี สำหรับโมราซารี เรียกได้ว่าเป็นยอดมวยไทยชาวต่างชาติที่ฝีไม้ลายมือไม่แพ้รามอนเดกเกอร์และก็ไม่แพ้บัวขาวบัญชาเมฆ ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของเขาจะไม่เป็นที่หวือหวาต้องตาต้องใจสักเท่าไหร่ เขาชนะโอโรโนพอเมืองอุบลมาแล้ว ไม่ได้ชนะในขณะที่มวยไทยอายุมากแล้วแต่เขาเกิดปีเดียวกับโอโรโนและก็ชนะสามกอเกียรติมนเทพมาแล้วเช่นกันไม่ได้ชนะตอนสามกอหมดไฟแต่เขาเกิดก่อนสามกอสองปี ชนะยอดมวยไทยเบอร์ต้นๆของโลกศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคมาแล้วเช่นกัน ในขณะที่เขาอายุเท่ากันกับศักดิ์มงคลและก็เสมอบัวขาวบัญชาเมฆในขณะที่บัวขาวอายุยี่สิบสี่ปีส่วนตัวของเขาอยู่ในวัยกำลังจะหมดไฟสามสิบสามปี นั่นแสดงว่าฝีมือเขาไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับยอดมวยไทยคู่ต่อสู้ของโมรัสซารีสายใหม่ชอสวนอนันต์นะครับเคยลงการชกของเขากับนักชกท่านอื่นหลายครั้งแต่ก็เกิดดราม่าทุกทีเนื่องจากมีท่านบรรดาเกจิจำนวนมากได้เข้ามาบอกว่านักชกคนนี้ชื่อสายไหมนะครับไม่ได้ชื่อสายใหม่ และบอกว่าข้อมูลมั่วนะต้องแก้ใหม่ ก็จะขอยืนยันข้อมูลเดิมนะครับว่าเขาชื่อสายใหม่นะครับท่าน
ครับนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับสายใหม่ชอสวนอนันต์เป็นคนอำเภอกิ่งสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
ก็รุ่นพี่ครับสายใหม่ชอสวนอนันต์ครับ
ก็จะขอเรียกตามชื่อจริงๆของเขานะครับ ซึ่งบางท่านบอกว่ากรุงเทพไม่มีเขตสายใหม่มีแต่เขตสายไหม ชื่อสายใหม่นะครับก็คือชื่อสายรถเมล์ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี เอาสำหรับต่อไปนี้โอ้โหออกมาแล้วนะครับเนอะโอ้โหกระโปรงแดงพูดแล้ว เนี่ยเชียร์ลีดเดอร์ออกมาก่อนสายใหม่ชอสวนอนันต์นักชกจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี กำลังก้าวออกมานะครับเนาะ นี่เป็นการชกครั้งที่สามของทั้งคู่นะครับหลังจากที่ผลัดกันแพ้กันชนะมาคนละครั้ง และการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ อาก็มาถึงช่วงเว้าภาษาอีสานเนาะครับเนาะก่อนอื่นต้องขออภัยเนาะที่มีท่านได้ทักเข้ามาว่าถ้าจะเว้าภาษาไทยก็เว้าภาษาไทย อาจจะเว้าอีสานก็เว้าอีสาน อย่าเว้าปนกันเอาสำหรับสายใหม่ชอสวนอนันต์ในช่วงนั้น ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียววันเถาะเนี่ย ชนะจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์มาแล้ว ชนะรามอนเด็กเกอร์มาแล้ว เอา มาสิธรรมดาที่นี่ เอาพวดนะเห็นบอกว่าเปิดโตแล้ววันเถาะสำหรับนักชกชาวฝรั่งเศสนั่นแหละ โมราซารีนะนั่นเห็นบอกว่าแมมพวดโอ้ยแมม เวียดบึ้มมาแล้วแมม เอาเชียร์ลีดเดอร์นะครับเนาะก็น่าดูไปอีกแบบหนึ่งตัว โมรัตซารีนะครับในช่วงนั้นอยู่ในวัยยี่สิบสี่ปีนะ ซึ่งเป็นช่วงที่ฝีมือจัดจ้านเลยทีเดียวนะและพละกำลังก็เหลือเฟือนะ สำหรับเกียรติประวัติของเขา คว้าแชมป์โลก Kickboxing ของญี่ปุ่นมาครอบครอง และก็แชมป์โลกมวยไทยนะครับ นอกจากนั้นเขายังเป็นนักชกต่างชาติคนแรกของโลกนะที่สามารถคว้าแชมป์ลุมพินีมาครอบครองได้สำเร็จนะ เฮ้ยมัวตะเวาบ่ได้เห็นแมมเต้นเลยบางหัน เอาหลังจากที่ก้าวขึ้นฮานมาแล้วนะครับเนาะเอาต่อไปเนี่ยมาดูไฮไลท์ของเขาสิเห็นไหมเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ เป็นนักชกที่ออกอาวุธมวยไทยได้เนียนตานะเนี่ยอาวุธที่สำคัญคือหมัดคนเห็นว่าคน โอ้ยทางไปแต่ละบาทว่ามันสากม่องต่ำคน เอานอกจากหมัดนะเขายังเป็นนักชกที่ใช้อาวุธมวยไทยได้ครบเครื่องนะ เรียกว่าหมัดเท้าเข่าศอกเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะเข่านี่โอ้โห ทางไปแต่ละบาทนี่ โอ้ยขี่ฮักแน่แล้วนะอ่าก็มีท่านถามเข้ามาเหมือนกันนะว่าเกจิคีย์บอร์ดนี่แปลว่าอะไรนะเพราะเห็นพูดถึงบ่อยๆนะและส่วนมากจะคอมเมนต์ข้อมูลมั่วๆนะก็คือท่านที่ชำนาญในเรื่องวิเคราะห์การชกของนักมวยนะ คือเก่งกว่านักมวยทุกคน และที่สำคัญชอบด่านักมวยไทยด้วยถ้อยคำรุนแรงเสียเสียหายหายนะซึ่งก็ไม่ทราบว่าท่านไปเอาคำด่ามาจากไหนถ้าจะให้เห็นภาพนะก็คล้ายๆตำรวจอาสานะถ้าเราดูตามด่านต่างๆเนี่ย จะเก่งกว่าตำรวจระดับสารวัตรหรือเก่งกว่าผู้กำกับนะ อ่า ก็เป็นบางคนนะครับ แต่ส่วนมากเห็นมาอย่างนั้น ว้าวต่อไปนี่ตีกันทำไม อ้าวกรรมการบอกกติกาแล้วนะครับว่าชกกันเลยยกแรกโอ้โห เอาอาวุธนี่หนักหน่วงด้วยกันทั้งคู่นะ ผู้ใดพลาดกับพวดแล้วแอร์ละแน่อันแล้ว ล่องเบิ้งที เป็นยังบุบบ่มันกรรมการในช่วงนี้ <laughs> แต่งตัวว่ามันอยู่แช่งกอริลลาเลยเอาขยับเข้าหานะเอาจ้องแล้วเอาเลงแล้วหมัดซ้ายนะสำหรับโมรัสนะครับ มัดนักเป็นตะไนแหละเว้ย พวดนะเห็นบ่เตะเอานั่นนั่นนั่นเอาใจให้เอาใจให้แล้วลองเบิ่งเปียงเอากับนักชกจากอุบลมันนะพวดนะ เอาเห็นบ่โอ้โหเอานับบ่เออ เว้ยว่ามันสร้างตกมันสิบโตแล้ว พวดนะเอาเอาแหลกมัดแล้ว <laughs> เอายกแรกก็เดือดแล้วนะครับเนาะเนี่ย ไปรับหมัดมาอย่างดีนะเนี่ยเพื่อมาแก้แค้นล่องเบิงตี กับสายไม้ซ่อสวนอันนั้น เอา เห็นมัดวื้อมากนะเริ่มสิขยับนะโอ้ยบ่กล้าเข้าง่ายๆแล้วสำหรับสารีโอ้โห อีพออีแม่เอ้ย นี่แหละมัดนี่แหละไปทุบรถถังยุราชดำเนินนี่พังไปซีขั้น ช่วงปฏิวัติวะเอานั่นเตะซ้ายแล้วเอาโมรัสซารีนะครับเนาะ เอา เอาพ่วนอ่ะโอ้โห ตีไปแต่ละบาทนี่ว่าเอานอกแล้วเอาตายเราใส่ไม่วะเอาว่ายังไงเอานั่นเอานั่นโอ้โหเอานั่นโอ้โห โอ้ยหนักหน่วงจังเลยเอาหนักหน่วงจังเลยเอานั่นเห็นว่าแอแล้วเนี่ยเฮ้ยว่าจังไหนกรรมการนับ ว้าวคอยสินับเจ้าวันทบหายเพราะว่าเจ้าเซ่วันทอ four five six seven eight อีเอกเอก เอาสู่ต่อได้เนาะครับเนาะ มองพี่เลี้ยงแล้วเอา มาบานนี่มัดนักก็เก่าหั่นแหละลองเบิ่งทีเอานั่นโอ้ยวื้อแต่ละบาทอีพออีแม่เอ้ยโอ้ยจะมีคนตายอยู่คู่นี่เฮ้ย ว่าเป็นธรรมดาที่มัดสายไหมพุ่นไหมพุ่นไหมเอานั่นน่ะโอ้โห ลองเบิ่งทีเอาวื้อไปแต่ละบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอาโอ้ยเอาโดนเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยเอานี่เห็นไหมออกอาวุธมากออกอาวุธเยอะนี่ก็มีโอกาสโดนนี่เห็นบ่นี่จ้วงอยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยเอานี่การชกต่างประเทศต้องเป็นแบบนี้วันเถาะโอ้ยสลบสลายอีพออีแม่เอ้ย เป็นจังไดล่ะเฮ้อโอ้โหเข้ากระโดงคางเต็มเต็มเนาะครับเนาะ ป๊าดโถ เอาไม่เล่าสิฟื้นบ่ล่ะคักปานนั้น ฮะ นี่แล้วเอานักชกจากอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลเนี่ย เฮ้ยมัดนักหลายจนอำเภอวารินบ่ให้อยู่น้ำแล้วลองมึงเปลี่ยนเอามาก่อนในอำเภอสำโรงนี่ขึ้นกับวารินสำราบดิ นี่แหละก็ย้อนมัดนักเสียละคนวารินได้ยานนะเพิ่นเลยบอกให้ย้ายไปเป็นคนละอำเภอโลดเพิ่นบ้านนี่ครับก็เลยเป็นอำเภอสำโรง <laughs> เอาโอ้โหใส่เครื่องช่วยหายใจเนาะครับเนาะ เบื้องหน้านี่แหละว่ามันนี่แหละมนุษย์โบราณนะ เฮ้ยชาติก่อนนี่ก็นักรบไทยน่ะ เอามีบ่ภาพชาเอานั่นให้บ่ภาพชาโอ้โห เอาโดนหนักๆนะครับนะเนี่ยถ้าโดนเต็มๆเนี่ยยังไม่เท่าไรเนี่ยแต่โดนเฉียดเนี่ย เฉียดตรงใต้คางกระไตเนี่ย เอานี่โอ้โห ทิ้งทั้งตัวเอามาดูลูกโดนเนี่ย โอ้ใครเปียงข้อบ่หักไหมเนาะควรหัวนอกเพื่อนอีก เอาแต่กรรมการต่างชาติไม่เหมือนกรรมการไทยนะ เอากรรมการไทยเนี่ยจะ save นักมวยนะ แต่กรรมการต่างชาติเนี่ยจะไปห้ามคนต่อย เนี่ย สิไปห้ามคนต่อยไหม เอาก็เขาล้มไปแล้วสิมาห้ามคนต่อยเห็นอย่างเอานี่ เอาลูกนี้ยังไม่โดนนะ เริ่มเบ๊แล้ว เนี่ยลูกที่โดนเนี่ย โอ้โห นี่เขาเอ่นว่านกปีกหักเนาะครับเนาะ เนี่ย เอาซึ่งผลก็ปรากฏว่าสายใหม่ชอสวนอนันต์เอาชนะน็อกนะครับไปเพียงแค่ยกแรกนะ คว้าแชมป์โลก Kickboxing ไอ เอส เค เอ มาครอบครองได้สำเร็จ อันนี้เป็นรอบซิ่งดีครับในเรื่องบอก สำหรับแชมป์นี้นะก็เป็นของญี่ปุ่นนะเป็นแชมป์ของสมาคมคาราเต้นะแต่ว่าเป็นแชมป์โลก Kickboxing นะครับ ก็คว้าแชมป์นะพร้อมเงินรางวัลเท่าไหร่นะห้าหมื่นเหรียญสหรัฐล้านกว่าบาทนะก็ไม่น้อยนะในสมัยนั้นนะ ทองคำบาทละสองพัน เอา ถ้าเป็นสมัยนี้ก็น่าจะประมาณสี่ห้าล้านได้โอ้พวกน่ะเห็นบ่ ไว้ดังป้องล่างบะนึง ฮ่าฮ่า
Entre le tenant du titre, le champion du monde, le fameux Thaïlandais Somsong
เอาสำหรับ คู่ต่อมานะครับเนาะโอ้โห โหดไม่แพ้กันนะครับนะ
et le grand champion d'Europe, le Parisien Stéphane Nikiema.
เตี้ยมหาการจากบ้านไผ่ขอนแก่น สมทรงเกียรติธรณีกับนักชกจากเมืองบอร์โดฝรั่งเศสลูกครึ่งโปแลนด์
Somsong, un mètre soixante-quinze, soixante-six kilos, deux cent vingt combats, cent
ล่องเบิงตีพ่วนนะเห็นว่าเตะไปแต่ละบาทนี่โอ้โห
victoires. Il a trente ans,
เจ้าของแชมป์ยุ
le surnomme le Bûcheron.
โรปนะครับแชมป์มวยไทยยุโรปสามเส้นแชมป์โลกมวยไทยสามสมัยเอาพ่วนเห็นว่าทังไปแต่ละบาทนี่
Nikiema, un cinquante, soixante-huit kilos, un mètre quatre-vingt-sept, il y a donc
เอาสมทรงเนี่ยตัวเตี้ยๆนะ
vingt-deux centimètres de différence entre les deux hommes pour quatre-vingt-deux petits kilos.
สมทรงเกียรติธรณีเนี่ยเอา นั่นโอ้โหเจอเข้าเขาลิ้นปรี เอาดูรูปร่างสมทรงได้เสียเปรียบเป็นอย่างมากกันแล้วโอ้นั่นเห็นไหมเห็นบ่นั่นแหละเตะเขาบักแอ
Nikiema, vingt-deux combats, dix-huit victoires. Oui, ce serait le meilleur Européen.
ว
Et vous savez que l'Europe,
โอ้โหเขาเข่าแหลมเหลือเกินนะครับเนาะเนี่ย
les Français et les Néerlandais en particulier,
แชมป์โลกมวยไทยสามสมัยนะ สำหรับนิกิมาเนี่ย
arrivent souvent à tenir tête aux Thaïlandais.
สมทรงนี่บ่ต้องห่วงดอกเอา ใจเกินล้าน เนี่ย
C'est une sorte de revanche aussi, alors que Nikiema part à toute allure dans ce combat.
เนี่ยเสียเปรียบ รูปร่างนะชกกับใครนะโอ้โหเห็นว่าเตะ ขามหัวนั่นแหละ เอา
C'est une sorte de revanche parce que le vingt-quatre décembre dernier,
เอาสำหรับนิเกีย มาเนี่ยก็น็อก ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์มาแล้ว แล้วก็ได้มาซ้อม
Somsong avait battu Nikiema mais d'extrême justesse
มวยไทยที่ค่ายจ็อกกี้ยิมนะครับนะ
et la décision a d'ailleurs été vivement contestée, surtout par les nombreux supporters des Parisiens qui sont encore
กับโร เบิร์ตแก่นนรสิงห์ แล้วก็ศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม แล้วก็หลาย คนวันเถาะ แล้วก็เป็นนักชกชาวต่างชาติ
plus nombreux
ที่ตีเข่าได้ดีคนหนึ่ง
dans cette querelle le joueur Poitiers
เลยทีเดียว
pour ce deuxième combat entre les deux hommes, donc, qui paraît disproportionné comme ça, mais quand on connaît la puissance de Somsong, on doit se méfier.
โอ้ โห ดังบึ้มเลยพี่ น้อง ไว้พูด เอาเห็นบ่ เตะ
D'ailleurs, Nikiema ne s'approche pas trop.
บ่ถือกันหมุนมาเตะอีก แล้วสมส่งเอา แหลกมัดแล้ว
Il sait que les coups de pied de Somsong
<laughs> เอานั่น
sont redoutables. Il essaie
เขายกขึ้นซื้อก็ถือแล้วดิถือหน้าเอิก
de le reposer de ses coups de genoux bien connus,
แล้วดิเอาเตะขาแล้วบัดนี้เอาลองเบิ้งเอาลองดูนะเอาลองดูเอาผู้ใจจ
surtout dans les corps à corps, mais il sera difficile de venir au corps à corps.
อย เอาคนใจจอยนี่จะขาน้อยกว่านะครับเนาะ เอาแท่งเขาแล้ว
Et cela y arrive à peu près.
เอา <laughs> เอาสมทรงนี่เป็นมวยแพ้เขานะสมทรงนะ
Somsong
เอาพวดนะถือเตะเขาหน้าท้องอีกแล้ว
va chercher à placer des coups de pied dans les jambes qui semblent frêles
โอ้โห ทน ทายาทจริงๆเนี่ย
de Nikiema.
โดนหนักๆเอาหมุนอยู่ผู้เดียวละที่นี่
Voilà. Et vous voyez d'ailleurs que sur un coup de pied,
เอาในเกียร์ มาต่อยขวาแท่งเขาโอ้โหแต่ละ ดอกอีพลอยแม่เอ้ย
il n'est pas déséquilibré, il fait un tour complet, il repart aussitôt.
ปา ด
Il n'est pas du tout impressionné par les coups de poing de Nikiema.
ว่าเป็นตับไต ใส่พุ่งง่ายไปยุททั้งอื่นละที
En boxe thaïlandaise, d'ailleurs, les coups de poing ont moins d'importance pour les trois juges
เอา ไม่ต้อง ห่วงนะครับเนาะ เตี้ยมหาการมนุษย์หินแห่งบ้านไผ่
que les coups de pied. Et ça, Somsong le sait.
นักชกขอนแก่นบ่ย่านฝรั่งคือเขาวานเนี่ย
Et il se laisse marteler ses jambes.
เอา
Il a dû comprendre au cours de la première rencontre
เอายกเข่าแต่ละดอกในพ่อ แม่พี่น้องเอ้ย
que les pieds de Nikiema n'étaient peut-être pas aussi dangereux que ses coups de pied.
ไม่น่า ออกก็ปลายคางแหละ ก็ยังมาขาเหย้าแท้เอาว่ายังไงสมทรง
Que ces coups de genoux, pardon, ont interdit.
สม ทรงจะเอาอะไรมาสู้เอาโดนเข่านะอ่วมอรไทยเนอะ
Les coups de coude sont souvent interdits dans les combats de boxe thaïlandaise, mais là,
เอา เอา จังๆจัก บาทแล้วสมทรง ว่าเอานั่นเห็นว่า
à la demande de Somsong, ils ont été
เรียกเป้าแล้ว เอา
autorisés.
เตะขาเนี่ยก็ ลำบาก เหมือนกันนะเพราะเขาก็เป็นมวยไทยเนี่ย
Et ça permet à Somsong, d'ailleurs, à chaque fois qu'il prend un coup de genou, de donner pareillement au Thaïlandais coup de coude sur le genou de son adversaire.
เอากรรมการก็มีเดิน ย่นพ่อได้เบิ้งอยู่เอา เตะขาคนเถอะ เอาเตะขานั่นเอาลองเบิ้งสิแข็งซ้ำใดวะ
Ah, ça part vite, hein.
เพราะว่าสมทรงนี่เอาหินไหมเนาะเห็ดขาไหม เอานั่น <laughs> ไปตีมัดเจอเข้าเขาสวนนั่นแหละเอาเอานั่นเออถอยแล้วถอยแล้วเอาเอาโดนมัดเอาโดนเข้าอีกแล้วที่นี่เออ โอ้ยเป็นแต่เดือดตัวโอ้
Somsong déclenche et sur cette longue
โอ้ ดังบึ้มเลยพี่น้องเอาหมดยกติเฮ้ยจังไดเอา
ah, une chute, il est tombé à retardement et j'ai bien l'impression que,
หมดยกนะ เอา ล่องเมืองสันแล้ว
heureusement que le gong a retenti à la fin de cette première reprise.
เอาเมื่อกี้กรรมการได้นับว่าเฮ้ย
Nikiema était mal parti.
เอากรรมการนับได้หน่อยหนึ่งนะก็จะถือว่า น่าจะถือว่าไม่โดนนับนะครับเนาะเพราะ
Deuxième reprise.
ว่าระฆัง
Ce combat est prévu en sept reprises de trois minutes.
ดังโป่งหลังขึ้น มาก่อน โอ้ยมาสูงคักสูงแน่แท้ เอามาดูยก ต่อมา
Oui, ça maintient bien en distance le Thaïlandais.
สมทรงเกียรติธรณีนะ นักชกชาวไทยอยู่มุมแดง นะโอ้โหเห็นบ่
Voilà, mais ces,
ลูกที่สวยงาม
ces projections là ne sont pas aussi bien ancrées que,
บ่เป็นสิ เตี้ยลงจังน้อยเลยที สเต ฟานนิเกียมานะครับเนาะแชมป์โลก มวยไทยจากฝรั่งเศส
que le travail au corps à corps, par exemple.
นะเอานั่นเห็นบ่ แขนเริ่มเย่าออกแล้ว
La boxe thaïlandaise où on peut donner des coups de pied, des coups de poing, des coups de genoux, des coups de coude.
สมทรง ได้ นับบ้างหันเอา เอาเจอเขาอีกว่าเอาเจอตีเข้าอีกแล้วแบบนี้เอาเอาบวกมัดนั่นตัวเนาะ
On peut faire tomber son adversaire,
เขาตีเขามากกับ
mais c'est le travail des pieds et des genoux qui est primordial.
ตีใส่ข้างกระไตรถแล้ว เอาดูสมทรง ชกทีไรไม่ผิด
Alors, les pieds de Somsong contre les genoux de Nikiema.
หวังนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็เคยลงไปแล้วนะครับนานแล้วแล้ว
La première reprise avec un coup de Somsong.
ก็โดนลบไป เนี่ยก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามานะอยากดูสมทรงนะ ที่ว่าชกกับมวยสูงๆ ต้องขออภัยท่าน
Somsong qui a reçu quand même un coup au haut du mollet droit, vous le voyez.
ที่ดูแล้ว นะครับเนาะเอามาลงอีกเทียหนึ่ง นั่นแหละ อุ้ยกรรมการ <laughs> มีเกาะกลางหน้า
Une véritable boule,
ผากนั่นแหละสิธรรมดาที
Justement.
เอาว่าจังไดสมทรงเตะขาอีกว่า เตะขาไม่โดนเอานั่น
Ça sera peut-être le genou qui a donné
<laughs> เตะบ่ถือกับหมุนมาเตะอีกนั่นเห็นบ่
quelques coups de pied du droit, mais là il
<laughs> คนบ้านไผ่นี่มักหมุนเตะ
sa jambe gauche, tout comme c'est son crochet gauche qui est redoutable qu'il a
ฝรั่ง แต่ดิเอานั่น เอาดู ตามการชกนี่เป็นรองนะ ถ้า เป็นที่บ้านเราเนี่ยก็เป็นรองเนี่ยถ้าไม่ได้นับเนี่ยเห็นว่าเจอเขาเนี่ย
fausse garde.
ก็ต้องขออภัยนะครับนะที่พูดไทยแกมลาวนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นลูกเขิงนั่น
Nikiema ne sait pas comment le prendre.
แหละ
Dans un combat comme ça, le grand n'a pas forcément l'avantage.
เอาว่าลูกเขิงเลยนะมาอยู่ลพบุรีไหมเนาะ เอาว่าจังใดเห็นตัว เออสมทรง เอาสมทรงนี่ต้องต้องเข้าชิดติดตัวนะโอ้ยเอาเอาโดนเตะขาเนาะครับเนาะโอ้ย โอ้ย
Et là, il a été touché au genou et Nikiema qui est arrivé
เก็บมันกรรมการนับนะเอาล่องดูเอาล่อง ดูโอ้ยหน้าแข้งประสานกันดังแกะเลย เอาถ้าคนเตะนี่จะเจ็บนะครับนะนี่คนรับเนี่ยไม่
un genou à terre.
เจ็บนะเนี่ย
Et bien sur son camp, oui, il a été touché même.
เอาดีไม่ดีนี่ขา
Là, on voit qu'il a du mal à repartir.
หักหรือขาหลดแล้วเอาเอาว่าจังไดนี่เกี่ยวมา
Il repart
โมโหแล้วเนี่ย
d'une certaine mollesse.
บาดโธ่ตาพัดเกิดมาพ่อแม่ก็บ่เคยเตะขาจักเทียพะนะนี่เกี่ยวมาว่า เอา ยังเขาหาแล้วเอา นั่นสมทรง
Il ne reçoit pas de cadeau.
เอาสมทรงหันมาเล่นหมัด ก็ตามสไตล์นะครับเนาะเตะขาต้อยหมัดหนึ่งตัว เอากรรมการก็ ไม่ได้แยกไม่ได้อะไรนะก็มายืนเหลี่ยมม่งม่ง บ่ท่านมีเสียงกรรมการ เอานั่นเตะขาโอ้ยขาอ่อนแล้ว
La troisième fois, il va terre.
เอาเตะไปเตะมานี่ก็ เริ่มจะหลดเริ่มจะเคล็ดแล้วนะขาเนี่ยเอา เมิดยกนะครับ
Et c'est la fin de la deuxième reprise.
เอา
Ah, les supporters de Nikiema commencent à craquer.
หลัง จากที่เมิดยกแล้วก็
Vous voyez cette boule sur le, dans le haut de,
ต่อไปก็ตีกันต่ออันตัว บ่ต้องพักละมันเถอะ
de la jambe, au niveau des genoux de Somsong.
สมทรงสมทรงโอ้ยเตะขาอีกแล้วเฮ้อเอา สวยนะเนี่ย
Petit pied droit, un coup de pied qui est passé au-dessus de la tête du petit Allemand.
ไอ้ถอน รากถอนโคนนั่นแหละเขาว่า ล่องเบิ่งตีกับสมทรง เฮ้ย
C'est impressionnant quand on est en face d'un adversaire comme Somsong,
ช่วงนี้ ลงแต่มวยเช่าขอนแก่นหลายคนแล้ว เอาบ้านเจ้าของไหมเนาะขอนแก่นไหมเนาะ
boule de mousse,
เอานั่นเห็นหรอเอานั่น ฮ่าฮ่า เออ
insensible à la douleur.
เอานี่เกียร์มานี่ตอนนี้ไม่เห็นเขาแล้วอ่ะตอนแรกนี่เดินแทงได้น่ากลัวนี่เนี่ยเอาเนี่ย อยู่ห่างนะอยู่ห่าง อยู่ห่างก็ต้องโดนมันถอดเอานั่นเห็นว่าเกียร์มันถือ
Des coups de pied qui sont terribles.
เอาสมทรง สมทรงว่าจังไหนนั่นแหละเอาว่ามันย่านมัดละทีเอาเตะ
Attention, il a été touché du crochet du gauche Somsong, Nikiema.
ขาต่อยหมัดเอาเตะขาตัว โหลดออกมาวันยิ้มเราสมทรง
Somsong semble
ลองเบิ่งตี
sourire, ça lui arrive souvent au milieu du combat, comme ça,
สิตีฝรั่งพนะ สมทรงว่า
d'impressionner ses adversaires.
เอานี่เริ่มมั่นใจ แล้ว
En l'occurrence, c'est peut-être pas tellement le cas, là.
เอาเพราะว่ามีอาการแหยงนะครับนะ
Un problème avec ses, ses culottes.
โด นขาแล้วมีอาการแหยงๆแล้ว
Voilà, sa gauche, là, qui est bien placée.
ซ้อมกับโรเบิร์ตแกนนอลสิงห์คนนี้นี่เกียร์มาเนี่ย
C'est toujours pour Nikiema, c'est un atout.
เอาเตะ เขาบักแอลแล้วเอา เฮ้อ เอาว่ายังไงเอาจวงขึ้นด้วยกันแล้วว่าเอาหันมาแลกหมัดหรือยังไง แต่มัดเง่านี่ได้เปรียบด้วย สวกเอาส
Il donne beaucoup de
วกเอาคนละ
vraiment à placer son crochet du gauche, Somsong, maintenant.
เอาสมทรงโอ้
Voilà, oh là là,
โห อีพ่อไอ้แม่เอ้ย
ah, Nikiema a été projeté en arrière.
นางภาคยุสังกะสีสะเทียนดังแต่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 มันกันไหม พ่นแล้วดังอยู่ฝรั่งเศสสะ
Je crois qu'il
เทียนมาหอดใช่บาดาล
y aura eu un relevage. Non, non, il ne va pas se relever, l'arbitre
ลพบุรีเออโอ้ กรรมการครับเสีย
compte, il arrive au compte de dix, ça y est,
ด มันเสียดเหลือ เกินนะครับเนาะเอา
Somsong conserve son titre, il bat Stéphane Nikiema
กรรมการนับจนถึงสิบเนาะครับ นับไปกระ เรียมม่วงๆไป
par K O à la troisième reprise.
เอาผลปรากฏว่าสมทรงชนะถอนตัว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ